สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ สิบ สิงหาคมปี หกแปด นะครับ วันนี้ก็วันอาทิตย์ครับเนาะวันหยุดพักผ่อนใครหลายคนนะครับเนาะ ส่วนใครที่ยังทำงานอยู่ก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับ ส่วนคนที่ยังทำงานอยู่นะครับเนาะ ก็จะมีบ่าวสารคามจะวางแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับให้ที่ทางช่องเพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ งวดวันที่ สิบหก สิงหาคมปี หกแปด นะครับ ใครยังไม่มีแนวทางรัฐบาลไทยก็เข้ามารับชมรับฟังได้นะครับเนาะเผื่อมีตัวชอบใช้จิบจับลอตเตอรี่ครับเนาะเผื่อมีโชคมีลาภร่วมกันนะครับเนาะ เผื่อถูกมีโชคมีลาภถูกรางวัลใหญ่นะครับ ชุดนี้เป็นของเซียนทวีนะครับ ก็ขอบคุณเซียนทวีนะครับให้แนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่อง เซียนทวีให้แนวทางมาแล้วครับเนาะที่จริงเซียนทวีให้แนวทางมานานมากครับเนาะแต่ไม่มีเวลาลงคลิปนะครับเนาะ ยังเพิ่งหาเวลาว่างได้ครับเนาะเวลาไม่ค่อยตรงกันนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ดูผลงวดที่แล้วก่อนครับเนาะของเซียนทวี เซียนทวีให้แนวทางมางวดที่แล้ว เลขตารางนะครับเนาะแปดสามเจ็ด สองเก้าสี่นะครับ แปดสามเจ็ดสองเก้าสี่ เด่นบนล่างครับเนาะเด่นสี่รองเจ็ดนะครับ เด่นสี่รองเจ็ด จับคู่ให้ก็ ไม่เข้าครับเนาะเสียดายมาก เด่นสี่รองเจ็ด จับคู่ให้สี่สามสี่แปดสี่เก้านะครับ เจ็ดสามเจ็ดแปดเจ็ดเก้า รัฐบาลไทยออกสองตัวล่างห้าศูนย์นะครับ สามตัวบนก็แปดห้าสอง อย่างที่บอกครับเนาะถ้าเลขเด่นเลขตั้งหลักไม่มา จับคู่ลำบากครับเนาะลำบาก ถ้าเลขเด่นเลขตั้งหลักดีๆก็สบายเนาะจับคู่สบายครับเนาะ จับคู่ให้ก็เสียดายเนาะจับคู่ไม่เข้าแต่ว่าเลขชุดสามตัวเนาะเกือบสามตัวแตกครับเนาะเกือบเข้าชุดโต๊ด ชุดสามตัวเซียนทวีให้มาตัวเน้นสองสี่แปดนะครับเนาะ เฉียดไปแต้มหนึ่งครับเนาะสองสี่แปด ถ้าสองห้าแปดเต็มเต็มแล้วเนาะเป็นชุดเน้นเลยนะครับเข้าชุดโต๊ด ไข่หกกลับไปก็เต็มเต็มแน่นอนครับเนาะก็เฉียดไปครับเนาะงวดที่แล้วแต่แค่เฉียด วันนี้ก็ลุ้นกันใหม่ครับเนาะลุ้นกันใหม่งวดนี้ของเซียนทวีนะครับเนาะก็ลุ้นไปด้วยกันครับเนาะงวดนี้จะเป็นยังไงของเซียนทวี ให้แนวทางมาแล้วนะครับเนาะ งวดนี้เลขตาราง เปลี่ยนไปครับเนาะเปลี่ยนไป เปลี่ยนไป วันนี้ลุ้นไปด้วยกันครับว่าจะเป็นยังไงตัวหาเซียนทวีกันนะครับเนาะเซียนหาเซียนทวีกันดู
ครับ
ครับผมสวัสดีครับเซียนทวี
ครับสวัสดีครับผม
โอ้ว่างเนาะครับเนาะ
ว่างครับว่าง
วันนี้ไม่ได้ทำงานนะครับเนาะหยุดเนาะ
บ่บ่
อืม
บ่ได้ทำครับหยุด
ครับผม โอ้ขอแนวทางให้ลงให้ เอฟ ซี นะครับเรื่องวันนี้
ครับผม
หยุดยาวป่ะครับนี่หยุดจังไหนหยุด
บ่ครับบ่มื้อเน็ตอยู่
อืมโอ้มืออื่นคือกันผมก็ทำงานให้กันมืออื่นก็ได้ ฟันหลอฟันหลอ เป็นไงครับงวดที่แล้วถามข้าวเนี่ย
โอ้ยเก็บครับ
โอ้ ออก
แหม
บ่ได้ตั้งใจเนาะเซียนเนาะ
แม่นอยู่
เออเป็นยังไงเนาะคือเป็นออก บ่บ่ได้ตั้งใจมาเป็น บ่เข้าทางเนาะ
งวดที่แล้วสุด แต้มเดียวเสียดายอ่ะ
สองสี่แปดบ่เซียน
อ่าสองสี่แปด
ของเขาเป็นสองเขาเขาของเขาเป็นแปดห้าสองเนาะแต้มเดียว
อ่า
สี่สองให้นี่เต็มเต็มเลยเนาะ
เต็มแล้วตัวเน้นทำ
อืมสาดหกกลับไปเนาะ
แน่นนะ
อืมเสียดายแต่ผม
แล้วที่นี่เอองวดนี้เป็นสัญจรบ่
เฮ้ยที่วางสั่นเนาะบัดนี้สัญจรบ่เซียน บ่แน่ใจนะ
เออ เห็นเงียบๆคือ บ่บ่แน่ใจว่าสิสัญจรจังได๋งวด
แม่นบ่เนาะบัดนี้ <coughs> บ่ <coughs> ผมบ่มั่นใจเด้อเซียนบัดนี้
นั่นแหละ
แม่นบ่
บาง
เซียนแว่วๆมาบ่
บาง
จั่งใด
เออมึงบางไอ้นี่บางบางช่องก็ว่าคือเป็นสัญจรอยู่
แม่นบ่
อืม
สัญจรทางใดเซียน พอฮู้บ่
จากบ่บ่บ่ได้เป็นนี่เห็นว่าเขาว่าสัญจรก็เลย เงียบเงียบบางบางอันนี้ก็ว่าบ่ อันนี้เออ
เดี๋ยวลองหา
เลยว่า
เดี๋ยวลองหาข้อมูลเบิ่งเดี๋ยวลองหาในทางเน็ตเบิ่งว่ามันแม่นสัญจรบ่
จังไดเนาะ
สัญจรก็สร้างวันนี้พาสัญจรได้เฮาบ่นี่บ่พาบ่ได้เด้
แม่นอยู่
อ่า
<laughs> เอาคือกันนวดเลย
อ่าเพื่อนมันบ่ไหว แต่พัดสามมาหลักร้อยสี่งวดติดเนี่ยเสียเส้นมาเด้เสียนผม
นี่
สาม
ว่าต้องงวดเนาะ
สามหลักร้อยมาสี่งวดมาเป็นงวดหนึ่งมาเข้าอีกเสียเส้นไปเลย
เจ็ดหน้าเจ็ดหลัง
เอางวดนี้มีอย่างไรครับงวดนี้
ครับงวดนี้มี เลขในตารางจะหาตัวเด้องวดนี้
ครับผม
ครับ ในตารางนี้มีสามเจ็ดหกเก้าหนึ่ง
สามเจ็ดหกเก้าหนึ่ง
ครับ
ครับ
เด่นหกรองสาม
บนล่างเด่นหกล่องสามนะครับ
ครับ ครับผม
ครับ
หกสาม
หกสาม
หกเจ็ด
หกเจ็ด
หกเก้า
หกเก้า
สามเจ็ด
สามเจ็ด
สามเก้า
สามเก้า
เจ็ดเก้าครับ
เจ็ดเก้า
ครับ สองตัวเน้นอยู่สามชุดครับ
ครับผม
เน้นหกสามหกเจ็ดหกเก้าครับ
หกสามหกเจ็ดหกเก้า
ครับ
ครับผม ชุดสามตัว
สามตัวจะมีอยู่สี่ชุดครับ
เอาหน่อยลงบ่ครับวันนี้งวดนี้
ครับ ครับ
สี่ชุด
สามหกเจ็ดครับ
สามหกเจ็ด
สามหกเก้าครับ
สามหกเก้า
เจ็ดหกเก้าครับ
เจ็ดหกเก้า
สามเจ็ดเก้าครับ
สามเจ็ดเก้า
ครับ
ครับผม
เน้นอยู่สามชุดครับ
ครับ
สามหกเจ็ดครับ
สามหกเจ็ด
สามหกเก้าครับ
สามหกเก้า
เจ็ดหกเก้าครับ
เจ็ดหกเก้า
ครับ
สามชุดนะครับเนาะ ทดตัวเลขแป๊บหนึ่งนะครับเด้อเลขตารางสามเจ็ดหกเก้าหนึ่ง
ครับผม ครับ
เลขบนล่างเด่นหกล่องสามนะครับ
ครับ
จับคู่ให้กับหกสามหกเจ็ดหกเก้านะครับ
ครับ
เป็นชุดเน้นนะครับสามคู่นี้ ชุดร่องกับมีสามเจ็ดสามเก้าเจ็ดเก้า
ครับ ครับ
ก็ชุดสามตัวมีสี่ชุดนะครับรางวัลนี้กระชับเขาเนาะกระชับ
ครับผม ครับ
สามหกเจ็ดสามหกเก้าเจ็ดหกเก้า เป็นชุดเด่นนะครับเนาะสามชุดนี้
ครับ
ชุดร่องกับสามเจ็ดเก้าเป็นชุดร่องนะครับเนาะ
ครับ ครับ
โอเคครับ มีฝาก เอฟ ซี ป่ะครับงวดนี้
วินบ่ถูกใจที่วิ่งก็วิ่งเองครับงวดนี้
ครับผมงวดนี้
ครับผม
เอาเฮิรนเนาะ
เอาคืนเอาคืนเอาคืน
เซียนมันส้นกันกับผมอยู่ด้วยเซียน ส้นอีกแล้วเด้
ส้นวะ
ส้นอีกแล้วเด้
ส้นวะ <laughs>
สามเก้ากับเจ็ดเก้าเซียนเต็มเต็มเลยเด้
เด้อเด้อ
แล้วชุดสามตัวก็ส้นส้นอีกเด้เซียนสามตัวนะ
สามต่อ
สามเจ็ดเก้า สุดสุดเซียนที่บ่เน้นนะสามเจ็ดเก้าเนาะเต็มเต็มเลยเด้นะ
อ่า อ่า อ่า
<laughs> มาได้ไหมเนาะมาได้ไหม
ครับ
เต็มเต็มจะบาทสามตัวลงทุนหน่อยกันแรงงามอยู่บาทนะ
อ่าแม่นครับ
มันมานเสี่ยงวันนี้ตัวเส้นสุดส้นตรงมาได้วันนี้
ครับ
บ่มาบ่ได้เด้มันหลายงวดแล้วเด้ โอเคครับขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ
ครับครับสวัสดี
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับครับ
ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทางของเซียนทวีนะครับงวดวันที่สิบหก สิงหาคมปีหกแปดนะครับ เซียนทวีมั่นใจนะงวดนี้เอาคืนแน่นอนครับงวดนี้เนื่องจากพลาดมาหลายงวดนะครับเนาะฝากไว้ที่นี้นะครับทุกคนเฮงๆรวยๆนะครับเนาะส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีครับ